สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพระจันทร์เต็มดวง สำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็จะหยิบยกเรื่องราวของคุณก้อยครับ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ เรื่องราวที่จะถ่ายทอดให้ฟังใน EP นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของคุณก้อยครับ ผู้ชมจากทางบ้านที่ส่งอีเมลนั้นมาให้ผมถ่ายทอดเรื่องราวของคุณก้อยเนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ต้องเท้าความก่อนครับว่าคุณก้อยเนี่ยเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ พอคุณก้อยเรียนจบปริญญาตรีนะครับ ก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพครับ ตัวคุณก้อยนั้นก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยประมาณเกือบ3ปีครับ ในระหว่างที่ทำงานที่กรุงเทพเนี่ยคุณก้อยก็ไม่ได้กลับที่เชียงใหม่เลย แต่คุณก้อยเนี่ยก็ได้ติดต่อกับทางบ้านนะครับ โทรคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทุกวันหลังเลิกงานครับ เหตุผลที่คุณก้อยไม่กลับบ้านที่เชียงใหม่นะครับ ก็เป็นเพราะว่าคุณก้อยเนี่ยต้องเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ แล้วก็เก็บเงินให้พ่อให้แม่เนี่ย ไว้ใช้สักก้อนหนึ่ง จนกระทั่งคุณก้อยได้ทำตามความฝันสำเร็จครับ คุณก้อยได้เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งครับ แล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่ ในช่วงเวลาที่เธอกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ช่วงนั้นก็เป็นวันหยุดยาวครับ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ตัวคุณก้อยก็ขับรถจากกรุงเทพสู่จังหวัดเชียงใหม่ คุณก้อยเนี่ยก็วางแผนการเดินทางกลับบ้านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอทุกปีเส้นทางที่เป็นทางกลับไปสู่จังหวัดเชียงใหม่นั้น รถก็จะติดเป็นอย่างมาก และในวันที่คุณก้อยเดินทางนะครับ คุณก้อยเนี่ยก็เดินทางออกจากกรุงเทพนั้นนะช่วงเวลา 2 ทุ่ม ตัวเธอนั้นนะขับรถกลับบ้านเองนะครับ ในระหว่างที่ขับรถมาถึงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ตัวคุณก้อยก็จอดรถเพื่อล้างหน้าล้างตาในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ช่วงเวลานั้นก็ประมาณ 4 ทุ่ม คุณก้อยนั้นน่ะเดินทางกลับบ้านเพียงคนเดียวนะครับ และพอเธอทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย คุณก้อยก็แวะซื้อเสบียงที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งนั้น พอเธอนั้นซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนช่วงที่เธอจะเดินขึ้นรถ เธอเนี่ยก็เห็นยายแก่ๆคนหนึ่งครับ ยืนจ้องมองเธออยู่ในมุมของร้านสะดวกซื้อร้านนั้น มันเป็นมุมของร้านด้านนอก และมันก็เป็นมุมมืดๆ พอตัวเธอนั้นเห็น เธอเนี่ยก็พยายามมองให้มั่นใจนะครับ ว่ายายคนนั้นน่ะมองเธอจริงๆใช่ไหม ตัวคุณก้อยมองอย่างมั่นใจแล้วว่ายายคนนั้นน่ะจ้องมองเธออยู่จริงๆ แล้วคุณก้อยเนี่ยก็เผลอสบถคำด่าอย่างเบาๆนะครับ แล้วก็รีบเดินขึ้นรถทันที ด้วยความที่คุณก้อยเนี่ยเดินทางคนเดียวและเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ และช่วงเวลานั้นก็ดึกพอสมควร ตัวเธอนั้นก็รีบขับรถออกจากปั๊มนั้นทันที แต่ในช่วงเวลาที่ขับรถอยู่นั้น ภาพของยายแก่ๆนั้นน่ะมันก็ติดตาคุณก้อยครับ คุณก้อยเนี่ยจึงเพิ่มเสียงเพลงและเลือกเพลงที่สนุกสนานเนี่ยให้เพลงนั้นน่ะช่วยบรรเทาความกลัวในช่วงเวลานั้น ในความคิดของคุณก้อยตอนนั้นเธอคิดได้เท่านี้จริงๆ แล้วความคิดของคุณก้อยนั้นก็ช่วยได้จริงๆครับ ตัวคุณก้อยขับรถไปร้องเพลงไป จนขับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่พอถึงบ้านเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาตีสองกว่าๆจะตีสามแล้วครับ ที่บ้านของเธอนั้นปิดไฟเงียบหมดเลย เธอจึงต้องจอดรถหน้าบ้านแล้วโทรเรียกแม่ คุณก้อยเนี่ยโทรหาแม่อยู่นานครับ แต่แม่ก็รับสาย พอแม่รู้ว่าลูกสาวคนเดียวนั้นกลับมาบ้านนะครับ ตัวคุณแม่นั้นก็รีบออกมาเปิดประตูครับ แล้วก็พูดว่ามามาเข้ามาเข้ามา แล้วทั้งคู่ก็เข้ากอดกันครับด้วยความคิดถึง พอแม่กับคุณก้อยเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านก็คุยกันเพียงแป๊บเดียวครับ พอแม่เนี่ยเห็นคุณก้อยว่าขับรถมาทางไกลเนี่ยก็คงจะเหนื่อย ก็เลยให้คุณก้อยเนี่ยไปนอนพักผ่อน แล้วตอนที่นอนอยู่นั้นครับ คุณก้อยเนี่ยก็เล่าว่าตอนนั้นน่ะตัวเธอเหมือนจะครึ่งหลับครึ่งตื่นเหมือนจะฝัน เธอเห็นเงาดำๆนะครับ ยืนอยู่ที่มุมห้อง แล้วเหมือนกับว่าเงานั้นน่ะเป็นเงาของผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังเดินเข้ามาที่ตัวเธอ พอยิ่งเดินเข้าใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นชัดว่าเป็นเงาของใคร แล้วเงานั้นก็เดินมาที่ข้างเตียง มานั่งยองๆตรงบริเวณข้างหัวคุณก้อย แล้วในตอนนั้นตัวของเธอเนี่ยเหมือนกับว่าจะขยับไม่ได้ร้องไม่ออก แล้วคุณก้อยก็เห็นว่าเงาดำๆที่มานั่งยองๆข้างเตียงเธอนั้นน่ะเป็นยายแก่ๆคนนั้นที่เธอเจอในปั๊มน้ำมัน ตอนนั้นที่เจอคือเห็นไกลๆนะครับ ระยะห่างประมาณ 20 เมตร แต่ตอนนี้ยายแก่ๆคนนั้นก็มานั่งข้างเตียงของเธอ เธอรู้ทันทีครับ ว่ายายคนนี้ไม่ใช่คน แล้วยายคนนี้ก็พูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า
กูหิวกูขอกินนะ
ตอนนั้นตัวคุณก้อยเนี่ยพยายามจะกรี๊ดออกมานะครับ แต่ก็กรี๊ดไม่ออก ตัวคุณก้อยเลยตั้งสติครับ แล้วสวดมนต์ในใจ แล้วเสียงของยายคนนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครับว่า
กูบอกว่ากูหิว
ก่อนที่ตัวของคุณก้อยนั้นจะสะดุ้งลุกจากที่นอนแล้ววิ่งไปเปิดประตูห้องโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมองครับ ตัวคุณก้อยรีบวิ่งออกไปเรียกแม่กับพ่อที่อยู่อีกห้องนึงเพื่อเข้าไปขอนอนด้วย พอแม่เปิดประตูออกมาคุณก้อยก็รีบเข้าห้องแม่ทันทีครับ คุณแม่เนี่ยก็ยังงงๆนะครับ แล้วถามกลับไปว่าเป็นอะไรก้อย คุณก้อยก็เล่าให้คุณแม่ฟังนะครับ พอคุณแม่ได้ฟัง คุณแม่ก็บอกว่าหนูคงเหนื่อยหรือเปล่า แต่ถ้าหนูไม่สบายใจอ่ะ เดี๋ยวตอนเช้าเราไปถวายสังฆทานที่วัดกันก็ได้ ด้วยความที่ตอนนั้นเป็นเวลา ตี 5:30 แล้วนะครับก็เป็นเวลาตื่นของคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณพ่อเนี่ยก็ไปหยิบพระมาสวมคอให้คุณก้อยเพื่อความสบายใจ พอถึงเวลาประมาณ 9:30 นนะครับคุณพ่อคุณแม่และตัวคุณก้อยก็เดินทางไปวัดที่ใกล้บ้านครับเพื่อไปถวายสังฆทาน พอเมื่อถึงวัดแล้วกำลังจะเดินไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็ทักคุณก้อยทันทีครับว่า โยม โยมไปทำอะไรมาทำไมเขาถึงจะหมายเอาชีวิตโยม พอคุณก้อยได้ยินหลวงพ่อพูดมาอย่างนั้นคุณก้อยเนี่ยก็เล่าให้หลวงพ่อฟังครับว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง หลวงพ่อรูปนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพอตอนถวายสังฆทานน่ะตั้งจิตให้มั่นแล้วนึกถึงยายคนนั้นนะ และบอกกับเขาว่าบุญที่ทำในครั้งนี้ขอยกให้ดวงวิญญาณ แล้วนึกถึงหน้ายายคนนั้นให้ดวงวิญญาณยายคนนั้นเนี่ยมารับผลบุญที่ได้ทำในครั้งนี้ แล้วเมื่อได้รับผลบุญนี้แล้วขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย รวมถึงตอนกรวดน้ำด้วยนะโยม คุณก้อยเนี่ยก็รับฟังหลวงพ่ออย่างตั้งใจนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามทุกขั้นตอน พอครอบครัวคุณก้อยเนี่ยถวายสังฆทานเสร็จพอช่วงที่กรวดน้ำนะครับคุณก้อยเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามือตัวเองนั้นมันเย็นแปลกๆเหมือนมีคนมาจับ หลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยคุณก้อยก็คิดถึงคำพูดหลวงพ่อรูปนั้นที่ถามกลับมาว่าเราไปทำอะไรเขาเขาถึงจะหมายเอาชีวิตคุณก้อยคิดอยู่สักพักในระหว่างที่พ่อกับแม่เนี่ยกำลังฟังเทศน์จากหลวงพ่อรูปนั้นอยู่คุณก้อยเนี่ยก็นึกขึ้นได้ครับว่าตอนจอดรถในปั๊มที่ล้างหน้าล้างตาทำธุระส่วนตัวอยู่นั้นน่ะ แล้วยายคนนั้นยืนจ้องหน้าอยู่ คุณก้อยเนี่ยก็เผลอไปสบถคำด่าว่ายายคนนั้นนะครับก่อนขึ้นรถและบวกกับว่าคุณก้อยเนี่ยก็อายุ25ปีนะช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงเบญจเพสคนโบราณเนี่ยเขาว่าจะเป็นช่วงดวงตกนะครับน่าจะเป็นเพราะคำสบถคำด่านั้นแน่ๆที่ทำให้ดวงวิญญาณนั้นไม่พอใจ และด้วยที่ตัวเองอยู่ในช่วงเบญจเพสนะครับ ดวงวิญญาณนั้นเลยจะมาเอาชีวิตหรืออาจจะมาแฝงร่างก็เป็นได้ พอคุณก้อยนึกออกคุณก้อยก็บอกกับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเนี่ยพอได้ยินแล้วหลวงพ่อก็หยิบสายสิญจน์ขึ้นมาเส้นหนึ่งหยิบขึ้นมาแล้วท่องคาถาอะไรสักอย่างแล้วยื่นให้คุณพ่อของคุณก้อยเนี่ยเป็นคนผูกสายสิญจน์นั้น หลวงพ่อบอกว่าให้สายสิญจน์เส้นนี้อยู่ที่ข้อมืออย่าตัดอย่าถอดจนกว่าสายสิญจน์นี้จะขาดไปเอง หลังจากที่พ่อผูกสายสิญจน์ที่หลวงพ่อให้มาแล้วนะครับ คุณก้อยก็ไม่ฝันไม่เห็นดวงวิญญาณยายคนนั้นอีก และเพียงแค่1สัปดาห์ หลังจากกลับมาจากบ้านแม่ สายสิญจน์เส้นนี้ก็ขาดหลุดออกจากข้อมืออย่างน่าแปลกใจ เพราะในขณะนั้นคุณก้อยเนี่ยหยิบรีโมททีวีเพื่อเปลี่ยนช่อง สายสิญจน์นั้นก็ขาดหลุดร่วงต่อหน้าต่อตา ทำให้คุณก้อยนั้นนึกถึงคำที่หลวงพ่อว่าใส่ไว้เดี๋ยวสายสิญจน์จะขาดเอง แต่หลังจากนั้นคุณก้อยก็ไม่ประมาทและไม่อุทานสบถด่าใครมั่วอีก คุณก้อยจำครับ พอสบถด่าครั้งนั้นแหละ ถึงทำให้เจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนั้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆของคุณก้อยนะครับ คุณก้อยบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่เธอนั้นอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ได้พบได้เจอ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับ ไปเจอเหตุการณ์อย่างเดียวกับคุณก้อยเนี่ย จะทำกันยังไง ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ และท้ายคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ก็เมนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทุกๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยมีความหมายกับผมมากๆเลยนะครับ และถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และท้ายนี้ขอบคุณครับ